เรื่องขบวนเสด็จเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ในแง่ของการถวายอารักขาหรือความปลอดภัยมากเลยที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเนี่ยนะครับลำบากใจจนกระทั่งเกิดเหตุตะวันกับแฟรงค์เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นพระราชประสงค์ของเจ้านายนะครับที่ต้องการให้ขบวนเสด็จสั้นที่สุดไม่ไม่มีพระราชประสงค์ที่จะทรงกั้นจะทรงปิดขบวนเสด็จให้ปิดถนนน้อยที่สุดนะครับนี่คือพระราชประสงค์ซึ่งพระราชประสงค์เนี่ยก็สะท้อนออกมาในการแก้กฎหมายพรบการถวายความปลอดภัยสองห้าหกศูนย์นะเดิมเนี่ยการถวายความปลอดภัยเนี่ยนะครับใช้พรบความปลอดภัยการถวายความปลอดภัยสองห้าห้าเจ็ดแล้วอาศัยระเบียบกรมราชองครักษ์เนี่ยมีกรรมการชุดใหญ่มากซึ่งตั้งโดยรัฐบาลแล้วก็แบบทหารตำรวจความมั่นคงทุกอย่างเนี่ยทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย full team full team ก็เกิดปัญหาเพราะว่าทีมใหญ่ก็กั้นก็ปิดนะฮะพอเกิดพรบถวายความปลอดภัยสองห้าหกศูนย์เนี่ยก็เปลี่ยนบอกว่าให้ไม่เป็นทีมใหญ่แล้วคนที่เป็นหัวหน้าในการถวายความปลอดภัยในพรบปีหกสิบเนี่ยคือท่านราชเป็นหัวหน้าทีมนะครับจากเดิมที่รัฐบาลเป็นหัวหน้าทีมนะคราวนี้พอท่านราชเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยนะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือพยายามกั้นให้น้อยที่สุดหรือให้รถของประชาชนเนี่ยไปกับขบวนเสด็จพร้อมกันเลยนะถึงได้เกิดปัญหาเคสตะวันกับแฟรงค์คือคือไม่กั้นไม่กั้นบนทางด่วนใช้เลนเดียวนะหรืออย่างล่าสุดที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเปิดศาลากลางหรือศาลจังหวัดภูเก็ตผมจำไม่ได้แล้วนะครับจากสนามบินภูเก็ตไปเนี่ยนะครับก็ท่านราชเป็นหัวหน้าทีมถวายความปลอดภัยก็บอกให้กั้นถนนแค่เลนเดียวแล้วก็รถที่เหลือประชาชนวิ่งได้ปกตินะนี่คือพระราชประสงค์ซึ่งเอาล่ะผมก็เข้าใจดีว่าพระเจ้าอยู่หัวกับเจ้านายทุกพระองค์เนี่ยต้องการจะใช้คำว่า blend in blend in ก็คือ ทำให้เป็นปกติที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดนะในการที่จะไม่รบกวนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือพระราชประสงค์แต่ว่าปัญหาก็คือไอ้คนทำงานถวายความปลอดภัยยากนะเพราะว่าอย่างกรณีที่เกิด แฟรงก์กับตะวันขับรถเข้าไปปาดขบวนเสด็จเนี่ยนะครับต้องบอกว่าน้องตำรวจคนหนึ่งนะฮะยศสิบตำรวจเอกนะครับเห็นปุ๊บเห็นเห็นรถวิ่งมาเร็วแล้วจะแทรกเข้าขบวนซึ่งจริงๆอันนี้อันตรายมากเพราะว่าการไปแทรกเข้าขบวนเนี่ยถ้าใครขับรถจะรู้ว่ารถต้องมีระยะเบรกแล้วแทรกเข้าไปในขบวนเนี่ยนะครับเวลาชนในขบวนเนี่ยจะไม่ชนคันเดียวถ้าใครนึกออกว่าเวลารถวิ่งบนทางด่วนเนี่ยจะชนเรียงกันเจ็ดแปดคัน
ด้วยความเร็วนะฮะครับ
ด้วยความเร็วสูงคุณนึกออกไหมฮะซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
ครับ
น้องตำรวจที่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมว่าเขาเก่งนะคือเขายศสิบตำรวจเอกเองนะครับเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยาไวอ่ะเขาก็ขับปาดเข้ามาขวางแฟรงก์กับตะวันไม่ให้เข้าไปแทรกในขบวนเสด็จแต่นี่คือพอพอเจ้านายนะพระเจ้าแผ่นดินท่านมีพระราชประสงค์ที่จะให้ขบวนเสด็จสั้นและเรียบง่ายที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นว่าคนทำงานถวายความปลอดภัยเนี่ยทำยากขึ้นนะไม่ใช่ทำง่ายนะเพราะท่านไม่อยากให้กั้นท่านไม่อยากให้ กั้นล่วงหน้านะครับแล้วแล้วมันก็ก็กลายเป็นปัญหานะครับนะในแง่ของการทำงานนะฮะ คดีหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับนะ ผมผมเล่าให้ฟังก็ได้ว่าวันนั้นเนี่ยผมไปประชุมที่ที่บชนนะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็คุยกันก็เรียงกัน รองหนึ่งบชนเนี่ยก็มานั่งหัวโต๊ะเองเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญของเรื่องขบวนเสด็จนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวน ยี่สิบถึงสามสิบ คนก็ถามบอกว่าคดีขวางขบวนเสด็จเนี่ยใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบได้ไหมประทุษร้ายร่างกายหรือว่าหน่วงเหนี่ยวเสรีภาพถ้าเป็นธรรมดาก็คือเป็นเรื่องของอะไรฮะการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือการทำทำร้ายร่างกายนะครับประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งร้อยสิบผมก็บอกว่ายังไม่เข้าองค์ประกอบจะฟ้องด้วยมาตราหนึ่งร้อยสิบเพราะว่าน้องตำรวจสิบตำรวจเอกเนี่ยไปขวางก่อนนะยังไม่เกิดการทำร้ายร่างกายยังไม่เกิดการกักขังหน่วงเหนี่ยว องค์ประกอบยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นถ้าจะฟ้องไปด้วยหนึ่งร้อยสิบเนี่ยยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยแล้วผมก็บอกว่าคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งคดีนะครับตอนที่เอกชัยหงส์กังวานนะครับไปล้อมขบวนรถพระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพระบรมราชินีกับเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทอดกฐินที่วัดราชโอรสาราชโอรสาจำสร้อยไม่ได้นะครับขออภัย แล้วก็ขบวนเนี่ยเสด็จผ่าน วัดราชโอรสอ่ะครับขอบคุณครับพี่นิกเสด็จผ่าน ตรงหน้าหน้าทำเนียบนะไปทางธกสนะครับเนี่ย ก็เกิดการล้อมขบวนเสด็จแล้วก็มีการ ชูสามนิ้วนะล้อมขบวนเสด็จชูสามนิ้วแล้วก็ ปา ปา ขวดน้ำใส่ขบวนรถพระที่นั่งแล้วก็ตะโกนว่านะก็มีผู้ต้องหาอยู่ห้าคนนะจำเลยคนที่หนึ่งเนี่ยคือเอกชัยหงส์กังวานนะครับ ศาลอาญานะครับพิพากษายกฟ้องหนึ่งร้อยสิบผมก็พูดอย่างเงี้ยในในบชนบอกว่าถ้าคุณฟ้องด้วยหนึ่งร้อยสิบเนี่ยนะครับไม่เข้าองค์ประกอบเพราะความผิดยังไม่สำเร็จนะแล้วผมก็บอกว่าหนึ่งร้อยสิบเนี่ยปรากฏว่าคนที่ไปเป็นพยานให้กับคุณเอกชัยหงส์กังวานเนี่ยนะครับ ชื่อพลตำรวจตรีสุพิสารภักดีนฤนาถนะครับนะซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลและอดีตคือผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับซึ่งผู้บังคับการกองปราบปรามเนี่ยเคยทำหน้าที่ถวายอารักขานะ นะ ผมเนี่ย ไม่ไม่ได้กล่าวหานะครับแต่ว่าผมก็สงสัยว่า ทำไมทำไมตะวันกับแฟรงค์เนี่ยนะครับ จ้องเรื่องขบวนเสด็จจังนะคราวนี้คนที่รู้เรื่องขบวนเสด็จดีที่สุด ในฝั่งนู้นก็คือ คุณสุพิศาลนี่แหละเพราะว่าเป็นคนที่ทำหน้าที่ถวายอารักขามาก่อนนะเพราะฉะนั้นคนที่จะแนะนำวิธีการทำผิดได้ดีที่สุดเนี่ยในสายตาผมอาจจะเป็นคุณสุพิศาลนะผมมองอย่างนั้นนะนี่ไม่ได้กล่าวหานะตั้งข้อสงสัยนะครับซึ่งก็เป็นบุคคลสาธารณะผมก็สงสัยได้นะครับคราวนี้ พอไปขึ้นศาลคุณสุพิศาลก็บอกว่าตำรวจไม่กั้นที่ไม่กั้นเนี่ยก็เพราะว่าพรบถวายความปลอดภัยหกสิบเนี่ยท่านราชไม่ได้ให้กั้นแบบมากมาย นะ นะ เขาก็ไปให้การบนศาลบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยกั้นล่วงหน้าเป็นชั่วโมงเลย แล้วก็ประกาศก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็คุณสุพิศาลก็ดูวิธีการถวายความปลอดภัยตอนตอนคดีที่เอกชัยเข้าไปเนี่ยแล้วก็บอกว่าตำรวจเนี่ยนะครับ ไม่กั้นแล้วไม่บอกประชาชนล่วงหน้าว่าจะเสด็จเพราะฉะนั้นถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ถวายอารักขานี่อดีตตำรวจนะ บอกว่าตำรวจเนี่ยนะครับไม่กั้นแล้วไม่บอกล่วงหน้าผมอ่านคำพิพากษานะครับนะ คือการวิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษาโดยหลักสุจริตและหลักวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้นะครับนะ ผมก็โอเคโดยด้วยความเคารพศาลเนี่ยนะครับผมอ่านคำพิพากษาที่ยกฟ้องเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับหนึ่งก็คือว่า ถ้ากั้น แบบที่เคย ทำมาโดยรัฐบาล ผมย้ำนะว่าโดยรัฐบาลเป็นกรรมการชุดใหญ่นะ ก็จะมีคนโวยวายถูกไหมตอนนี้ท่านราชให้กั้นน้อยที่สุดนะท่านราชเป็นหัวหน้าตามเป็นหัวหน้าถวายความปลอดภัยตามตามพรบถวายความปลอดภัยสองห้าหกศูนย์เนี่ยซึ่งผมก็รู้ว่าเป็นพระราชประสงค์นะครับนะให้กั้นน้อยที่สุดนะครับอย่างที่สองเลยก็คือถ้าคุณนะจะไปที่ไหนแล้วบอกล่วงหน้าว่าจะไปที่ไหนเนี่ยนะครับคนที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยก็จะไปดักยิงได้ผมก็มีความรู้สึกว่าโอเคท่านผู้พิพากษาท่านอาจจะเป็นคนเรียนหนังสือเก่งนะจบนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอายุน้อยๆนะฮะจบเนติบัณฑิตไทยนะครับนะแล้วท่านอาจจะไปจบปริญญาโทนิติศาสตร์บัณฑิตจากต่างประเทศแล้วมาสอบสนามเล็กหรือเปล่าอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านแหละ แต่แต่ท่านเข้าใจโลกและชีวิตไหมท่านเข้าใจวิถีโจรหรือคนที่จะจะก่อเหตุหรือเปล่านะความเข้าใจโลกและชีวิตของผู้พิพากษาเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญนะเพราะว่าถ้าท่านไม่ไม่รู้วิธีคิดของโจรเลยเนี่ยท่านจะตัดสิน โดยยึดหลักกฎหมายแบบเป็นตัวอักษรแต่ไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริงบนโลกว่าการบอกล่วงหน้าว่าจะเสด็จที่ไหนเนี่ยนะครับนะทำให้การถวายอารักขาเนี่ยทำได้ยากไม่ปลอดภัยนะผมไปไหนผมก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมไปไหนเพราะมันไม่ปลอดภัยถูกไหมฮะแต่นี่บอกว่าต้องทำตามโปรโตคอลเดิม สมัยที่ตัวเองเคยแล้วก็ เอ่อบอกว่าต้องต้องบอกล่วงหน้าศาลตัดสินยกว่าเอกชัยเนี่ยไปไปกั้นที่ไม่รู้อ่ะไม่ผิดร้อยสิบไม่เป็นกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับอันเนี้ยผมก็วิจารณ์ศาลท่านว่าคือท่านตัดสินยกผมรับได้นะครับแต่ว่าเหตุผลที่ท่านตัดสินยกบอกว่าไม่ประกาศล่วงหน้าเนี่ยผมผมไม่อาจจะเห็นด้วยได้เลยเพราะว่าทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทำหน้าที่ถวายอารักขาเนี่ยทำงานยากมากขึ้นอย่างนั้นต่อไปในอนาคตด้วยคำตัดสินอย่างนี้นะครับนะคำพิพากษาศาลอาญาอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับปฏิบัติหน้าที่อย่าง ยากลำบากมากๆเลยเพราะว่าจะเสด็จไปที่ไหนก็ต้องประกาศล่วงหน้าหมดแล้วการประกาศล่วงหน้าหมดเนี่ยเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับผมผมขออนุญาตเอาเอาเท่านี้ก่อน
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่